ข่าวด่วนครับทุกคน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมประมูลตุ๊กตาเพื่อการกุศลนะครับ และเพื่อทำบุญนะครับให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่านั่นเองครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพี่บ่าวโทนครับ ก็ได้เผยนะครับ รูปกองตุ๊กตาขนาดใหญ่เลยนะครับ และเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า พร้อมกันหรือยังเตรียมพบกับการประมูลตุ๊กตาของน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อการกุศลคืนนี้ต่อน้องอุ๋งอิ๋งรายละเอียดนะครับในคลิป YouTube ครับนะครับ วันนี้ได้ยินข่าวมาว่า 20 นาฬิกาครับทุกคนเตรียมปักหมุดไว้เลยนะครับ วันนี้นะครับเขาจะประมูลกันในช่องต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ใครเคยมอบตุ๊กตาให้กับน้องบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับ และถ้าอยากได้ตุ๊กตาตัวเดิมของตัวเองคืนเนี่ยก็ต้องไปประมูลนะที่ช่องต่อของน้องนะครับ อย่างอุ้มอิ่มเองนะครับก็เคยให้ตุ๊กตาน้อง แต่ตอนนี้คืออยากเห็นเหมือนกันว่าตุ๊กตาตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับ และเชื่อว่าอยู่ในกองนั้นแหละครับทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆ แล้วก็ครอบครัวนะครับที่รู้จักแบ่งปันแล้วก็รู้จักนะครับ การทำเพื่อการกุศลแบบนี้ครับทุกคนน้องก็ถือว่าชอบทำบุญจริงๆนะครับ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสกว่าตลอดนะครับ สุดยอดมากๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องเนี่ยได้ถามพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับแล้วเนาะถ้าย้อนกลับไปครับน้องเคยโพสต์ถามพ่อพ่อแม่แม่ FC บอกว่าลาขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเปิดประมูลตุ๊กตาเพื่อการกุศลหรือว่าเพื่อทำบุญได้ไหมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือสำหรับคนที่อยากช่วยทำบุญจริงๆนะครับกับคนด้อยโอกาสนะครับทุกคนซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยน้องก็จะนำไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าจริงๆนะครับทุกคนเป็นมูลนิธิเลยนะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วเราไปสังเกตเห็นกองตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งคือแบบ เยอะมากๆนะครับทุกคนเยอะชนิดที่แบบว่าอุ้มไม่มองว่าน่าจะแบบโอ้โหล้นเลยแล้วก็ไม่มีที่เก็บจริงๆนะครับทุกคนแล้วอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องนะครับสร้างบ้านนะครับเพื่อเก็บตุ๊กตาเนาะแต่ทีนี้คือเยอะจริงๆครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาน้องไปงานแต่ละทีเนี่ยครับทุกคน โอ้โห ทุกคนเนี่ยเอาตุ๊กตามาให้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับทุกคนเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ใครที่จำ ตุ๊กตานะครับใครที่จำตุ๊กตาที่พ่อทางด้านพ่อฮักบ้านโฮมฮักเนี่ยให้น้องเป็นตัวแรกอุ้มอิ่มว่าตัวนั้นแหละคนจะประมูลเยอะที่สุดเป็นตัวแรกนะครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้จากพ่อวุฒิเนาะตอนนั้นถ้าใครยังจำได้นะครับจากพ่อวุฒิ นะครับแล้วก็ตอนนี้พ่อวุฒิก็คือเปิดเป็นบ้านโฮมฮักแล้วก็ทำมาลัยให้กับน้องเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับตอนนี้นะครับทุกคนทางด้านการประมูลตุ๊กตานะครับตอนนี้ทางพี่บ่าวโทนนะครับก็ได้มีการลงเอาไว้เนาะแล้วก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญแล้วนะครับเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวมิมเข้าไปดูก่อนนะครับ เวลาเนี่ยครับทุกคนอยู่ที่ 20 นาฬิกานะครับ เวลาอยู่ที่ 20 นาฬิกาตรงนะครับทุกคนอยู่ที่ช่องต่อน้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ใครที่อยากจะประมูลอยากจะได้ตุ๊กตาที่น้องอุ๋งอิ๋งเก็บเอาไว้นะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าตัวไหนที่ พ่อพ่อแม่แม่บางคนเนาะ คืออยากได้แหละอยากประมูลแหละบางทีไม่ได้อยากได้ของก็มีนะครับอยากไปประมูลอยากเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสแล้วก็ส่วนตุ๊กตาเนี่ยเอาจริงไปมอบให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาสก็ยังได้เลยเนาะทุกคนเนาะ และเชื่อว่าน่าจะมีส่วนน้อยนะที่คนจะเอาตุ๊กตากลับบ้านน่ะแต่ว่าก็มีส่วนใหญ่ที่อยากได้ตุ๊กตาที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยได้แล้วก็เก็บไปไว้เป็นสิริมงคลอะไรเงี้ยเนาะเป็นแบบเป็นไม่ใช่เป็นสิริมงคลสิริมงคลด้วยเป็นความประทับใจด้วยแล้วก็พอมองแล้วก็ทำให้แบบนึกถึงลูกสาวอะไรเงี้ยเชื่อว่าหลายคนก็อยากได้ไปกลับไปกับเก็บไว้ที่บ้านเหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนเนาะอ่ะชื่นชมนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะตั้งแต่น้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยนะครับทุกคนเราก็ จะได้เห็นตลอดเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับช่วยเหลือนะครับคนที่แบบว่าด้อยโอกาสกว่าตลอดนะครับแล้วก็น้องเนี่ยจะเป็นคนที่ คือเห็นแบบ เห็นคนเหล่านี้ไม่ได้เลยอ่ะเห็นคนที่ได้โอกาสนะครับ ไม่ได้เลยนะทุกคนเห็นคนที่ได้โอกาสกว่าไม่ได้เลย น้องก็จะ ช่วยเหลือตลอดอย่างที่คลิปพ่อลุงได้ถ่ายเอาไว้นะครับคือไม่มีกล้องนะมีพักหลังๆที่ยูทูบเบอร์ไม่ได้ตามถ่ายน้องเยอะใช่ไหมครับก็จะมีช่องพ่อรุ่งที่แบบว่าถ่ายไว้เล็กๆน้อยๆในช่วงที่อุ๋งอิ๋งทำความดีอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะเราก็จะได้เห็นแบบ สิ่งเหล่านั้นมาโดยตลอดแล้วน้องก็ชอบช่วยเหลือคนไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวอุ๋งอิ๋งช่วยหมดนะครับก็ถือว่าเป็นนางฟ้าบนดินของใครหลายคนเนาะที่น้องชอบช่วยเหลือคนอย่างบางทีแบบน้องเห็นในตออย่างเงี้ยน้องเลื่อนไปเจออย่างเงี้ยคุณยายกับลูกที่อยู่ตามลำพังแล้วไม่มีบ้านอุ๋งอิ๋งก็ไปช่วยเหลือนะครับทุกคนไปช่วยเหลือไป นำตุ๊กตาไปมอบให้นะครับนำสิ่งของนำเงินไปมอบให้และจนสู่การสร้างบ้านนะครับให้กับคุณยายท่านนั้นเลยโดยพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะ น่ารักมากน่ารักมากครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคืนนี้นะครับใครนะครับที่เล่นต่อเนาะไปประมูลได้เลย อุ้มอิ่มเนี่ยเชื่อว่า ไม่ใช่แค่ช่องต่อหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่แค่ช่องต่อหรือเปล่าที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ น้องจะไลฟ์คืนนี้หรือว่าเป็นเพราะที่ช่องต่อเดี๋ยวอิมไปฟังข้อมูลเพิ่มก็แล้วกันเนาะใครที่ทราบก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ นะครับเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เนาะกดไลค์กดแชร์วันนี้อิมก็เอามาเตือนมาแจ้งข่าวสารนะครับคือรอบที่แล้วเนี่ยน้องได้มีการรื้อเนาะรื้อตุ๊กตาที่แบบอยู่ในบ้านหลังเก่าเนี่ยออกมาคือแบบโอ้โหเยอะมากๆและตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนน้องก็คงจะคัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ว่าอาจจะหมดทั้งหมดเลยหรือเปล่านะ เพราะว่าเยอะจริงๆอะครับทุกคนจากที่เราเข้าไปดูนะครับ ช่องพี่บ่าวโทนได้ลงเอาไว้เนาะ ช่องพี่บ่าวโทน แบ้น้อยนี่นะฮะได้ลงคลิปเอาไว้แล้ว เยอะมากทุกคน โอ้โห เนี่ยเยอะจริงๆ
จะเริ่มประมูล ตัวแรก เราสิใช้เวลาแค่10นาทีนะครับพี่น้อง แต่ละตัวจะใช้เวลาแค่10นาที ในการประมูลตุ๊กตา1ตัวนะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขการประมูลกะ จะเริ่มต้นที่1บาทนะครับพี่น้อง แล้วก็
เริ่มต้นประมูล1 บาท
ปิด ครั้งละ100ก็คือว่าคนประมูลราคาสูงสุดตามเวลาที่เรากำหนด10นาทีก็ จะมีคำว่าปิดนะครับ หลังจากคำว่าปิด ในหน้าไลฟ์สดประมูล คนนั้นได้ กะติดต่อหลังไมค์นะครับ ก็คือติดต่อข้อความเพื่อโอน เงินประมูลเข้าบัญชีของทาง บัญชี สงเคราะห์ และแจ้งที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งให้ ตุ๊กตาจะบ่ใหญ่เกินไปนะครับ เพื่อสะดวกในการจัดส่งนะ
อ๋ออันนี้เขาก็มีการแบบ
ช่องเห็น
คัดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กคิดว่ามีตุ๊กตาของพี่อุ้มอิ้มแน่นอนเลยอ่ะ นะครับเดี๋ยวรอดูเลยคืนนี้อุ๋งอิงนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับชื่นชมมากเลยครับ